ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิต เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ ทูบี นัมเบอร์ วัน วาไรตี้ ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก ทูบี นัมเบอร์ วัน ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายวราวุธโพยิ้ม นายวันพิชิตนิมิตภาคภูมิ และนางสาวอรนลิน ลีลาบุรณธนกูล เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ ทูบี นัมเบอร์ วัน วาไรตี้ เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ระหว่างโครงการ ทูบี นัมเบอร์ วัน กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติด โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที